โจทย์ข้อ สิบแปด จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศักย์ไฟฟ้ารวมกับกฎการอนุรักษ์พลังงานกล เพราะฉะนั้นข้อ สิบแปด นี้ก็จะคล้ายคลึงกับข้อ สิบเจ็ด ที่ผ่านมาเลยครับ ผมก็จะเอ่อโซลด้วยวิธีเหมือนๆกับข้อ สิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าจะเพิ่มเติมวิธีอีกหนึ่งวิธีตามที่เขียนเอาไว้ในหนังสือด้วยนะครับ เราก็จะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่ามันคล้ายกับของเดิม เริ่มต้นเราอ่านโจทย์แล้วเดี๋ยวผมจะวาดภาพแสดงการเคลื่อนที่นะครับ โจทย์บอกว่าอิเล็กตรอนนะครับ คราวนี้เปลี่ยนเป็นอิเล็กตรอนซึ่งเป็นอนุภาคที่มีประจุลบนะครับกำหนดให้ว่ามวล เก้าคูณสิบกำลังลบสามสิบเอ็ด กิโลกรัม มีประจุ หนึ่งจุดหกคูณสิบ ยกกำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์นี่คือขนาดของประจุนะครับ ส่วนประจุจริงๆต้องมีเครื่องหมายลบนะครับ ถูกเร่งผ่านความต่างศักย์หนึ่งร้อยโวลต์นะครับ คราวนี้บอกความต่างศักย์มาให้ หนึ่งร้อย โวลต์ แล้วก็ถามว่าอัตราเร็วของอิเล็กตรอนจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมวาดภาพแสดงให้ดูนะครับ การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน ก็คือเราก็จะมีตัวอนุภาค มีตัวอิเล็กตรอนนะครับ ซึ่งมีประจุลบ เขากำหนดให้ว่าอิเล็กตรอนที่ว่านี้มีมวลนะครับของอิเล็กตรอนเท่ากับ เก้าคูณสิบ ยกกำลังลบสามสิบเอ็ด กิโลกรัม แล้วก็มีประจุก็คือตัว E นะครับ ตัว E เล็กนะครับ ตัว E เล็กเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณสิบ ยกกำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์ครับ จากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอิเล็กตรอนที่ว่านี้เนี่ยถูกเร่งผ่านความต่างศักย์นะครับ ก็หมายความว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยมันหยุดนิ่งนะครับ เพราะงั้นผมเริ่มจากการให้จุดตรงเริ่มต้นเนี่ยครับเป็นจุดหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ให้มันมีความเร็วตรงจุดหนึ่งเนี่ยก็เป็นศูนย์ จากนั้นเนี่ยมันถูกเร่งผ่านความต่างศักย์ครับ ก็จะเคลื่อนที่ผ่านความต่างศักย์ค่าหนึ่งนะครับ ซึ่งเขากำหนดให้ว่ามันถูกเร่งผ่านความต่างศักย์เนี่ยนะครับ ที่มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย โวลต์ ก็คือตรงนี้นะครับ มีความต่างศักย์ตรงนี้ผมเขียนความต่างศักย์ก็คือเดลต้า V ใหญ่นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับ มาจนถึงจุดนี้นะครับ ผมก็จุดปลายเนี่ยก็ให้เป็นจุดสองแล้วกันนะครับ โจทย์ก็อยากจะรู้ว่าอัตราเร็วของอิเล็กตรอนเป็นเท่าไหร่ ก็คือโจทย์อยากจะรู้ว่าอัตราเร็ว วี สอง นะครับ ที่จุดสองเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับผมเขียนตัวเล็กนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นตัว V เล็กนะครับ เป็นอัตราเร็ว ส่วน V ใหญ่ก็เป็นศักย์ไฟฟ้าของเรา โอเคนะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามผมมาเปลี่ยนเป็นภาพนะ คราวนี้เราเลื่อนโจทย์ขึ้นไป เราจะเริ่มทำการวิเคราะห์ เหมือนเดิมครับ คุณจะเห็นได้ว่า ตัว อิเล็กตรอนที่ว่านี้นะครับเคลื่อนที่ภายใต้บริเวณที่มีการเปลี่ยนศักย์ซึ่งก็คือความหมายก็คือเคลื่อนที่ภายใต้สนามไฟฟ้าเพราะฉะนั้นจะมีแรงไฟฟ้ากระทำต่ออิเล็กตรอนเพียงแรงเดียวนะครับแล้วแรงไฟฟ้านี้ก็เป็นแรงอนุรักษ์ครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนจากจุดหนึ่งไปยังจุดสองเนี่ยก็จะมีการอนุรักษ์พลังงานกลนะครับเหมือนเดิมครับในการวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนเนี่ยเราก็จะใช้กฎการอนุรักษ์พลังงานกลเมื่อเราพิจารณาการเปลี่ยนพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์ของตัวอิเล็กตรอนตัวนี้นะครับโดยพิจารณาเฉพาะส่วนที่เป็นปริมาณนะครับไม่เอาเครื่องหมายบวกลบซึ่งแสดงถึงการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์เนี่ยเราจะพบว่าปริมาณส่วนเฉพาะปริมาณนะครับเราจะได้ว่าปริมาณนะครับของพลังงานจลน์ อี เค นะครับที่เปลี่ยนไปนะครับมันจะต้องเท่ากับปริมาณนะครับ ที่เปลี่ยนไปนะครับมันจะต้องเท่ากับปริมาณของพลังงานศักย์พลังงานศักย์ที่ว่านี้ก็คือพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับก็คือ อี พี ที่เปลี่ยนไป นี่เอาเฉพาะปริมาณนะครับ โอเคจากนั้นเราก็ดูจากภาพเลยครับดูจากภาพเนี่ยคุณจะพบว่าเราค่อยๆดูปริมาณทีละตัวนะครับก็คือพลังงานจลน์ก่อนที่จุดหนึ่งเนี่ยนะครับมีอัตราเร็วเป็นศูนย์ครับคือเริ่มต้นเนี่ยเราต้องรู้เองโจทย์ไม่ได้บอกเอาไว้นะครับโจทย์บอกแค่ว่าถูกเร่งผ่านความต่างศักย์เราต้องรู้เลยว่าตอนเริ่มต้นในอิเล็กตรอนก็คือหยุดนิ่งครับแล้วถูกเร่งผ่านความต่างศักย์นะครับไปจนถึงจุดสองซึ่งเรากำหนดให้มีความเร็วเท่ากับ วี สอง ครับเราบอกว่าตัว พลังงานจลน์เนี่ยนะครับก็คือ อี เค เนี่ยมันจะหาได้จากหนึ่งส่วนสองแล้วคูณกับมวลแล้วก็คูณกับอัตราเร็วยกกำลังสองครับคุณจะพบว่าตามความสัมพันธ์เนี่ยนะครับที่จุดหนึ่งมีอัตราเร็วเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นพลังงานจลน์ที่จุดหนึ่งก็จะเท่ากับศูนย์นะครับผมเขียนกำกับเอาไว้นะพลังงานจลน์ที่จุดหนึ่งก็จะเท่ากับศูนย์ครับส่วนพลังงานจลน์ที่จุดสองเนี่ยมันก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสองแล้วก็คูณกับมวลของอิเล็กตรอนก็คือ เอ็ม อี แล้วก็คูณกับ วี สอง ที่เราอยากจะรู้นะครับยกกำลังสอง คุณจะพบว่าพลังงานจลน์ที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากศูนย์มาเป็นค่านี้เพราะฉะนั้นปริมาณของพลังงานจลน์ที่เปลี่ยนไปก็คือค่านี้แหละครับเพราะตอนเริ่มต้นมันเป็นศูนย์ผมก็เลยมาเขียนในสมการด้านล่างทางซ้ายมือนะครับว่าปริมาณของพลังงานจลน์ที่เปลี่ยนไปเนี่ยเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณกับมวลของอิเล็กตรอนแล้วก็คูณกับความอัตราเร็ว วี สอง นะครับที่จุดสอง ปริมาณของพลังงานจลน์ที่เปลี่ยนไปที่ว่านี้เนี่ยจะต้องเท่ากับปริมาณของพลังงานศักย์ที่เปลี่ยนไปนะครับ ปริมาณของพลังงานศักย์ที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็ผมก็มาโน้ตให้คุณดูด้านขวามือนะครับว่าตัวพลังงานศักย์นะครับในที่นี้ก็จะเป็นพลังงานศักย์ไฟฟ้าครับก็คือ อี พี อี พี หาได้จากการเอาประจุนะครับของอนุภาคแล้วก็คูณกับตัว ศักย์ไฟฟ้าครับในกรณีที่เราจะดูว่าพลังงานศักย์เปลี่ยนไปเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะใช้ตัวประจุนะครับคูณกับความต่างศักย์ก็คือแบบนี้นะครับเราจะดูการเปลี่ยนพลังงานศักย์ ไฟฟ้านะครับก็จะเอา Q เนี่ยคูณกับการเปลี่ยนศักย์ครับนะ แบบนี้นะครับเอ่อเพราะงั้นผมก็จะมาเขียนทางด้านล่างนะครับทางด้านขวามือของสมการเนี่ยก็คือเราเน้นเฉพาะปริมาณของพลังงานศักย์ที่เปลี่ยนไปนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องเอาประจุครับประจุของอิเล็กตรอนเนี่ยจริงๆก็เป็นประจุลบแต่เราเอาเฉพาะปริมาณเนี่ยเราจะไม่พิจารณาการเพิ่มขึ้นหรือลงซึ่งแสดงด้วยเครื่องหมายบวกลบตัวปริมาณของพลังงานศักย์ที่เปลี่ยนไปเนี่ยจึงจะใช้ประจุนะครับโดยการใช้ขนาดของประจุครับก็คือตัว E นะครับขนาดของประจุของตัวอิเล็กตรอนแล้วก็คูณกับนะครับการเปลี่ยนศักย์ก็คือความต่างศักย์ครับ นะครับแค่นี้เราก็จะได้ตัวปริมาณของพลังงานศักย์ที่เปลี่ยนไปโจทย์ต้องการทราบ วี สอง ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับคุณเช็คก่อนก็ได้นะครับโจทย์กำหนด เอ็ม อี มาให้มวลของอิเล็กตรอนกำหนดมาให้นะครับตัว E เล็กก็คือขนาดของประจุนะครับของอิเล็กตรอนกำหนดมาให้ตัวความต่างศักย์ก็กำหนดมาให้ครับเพราะฉะนั้นเรารู้สามตัวนี้เราก็หา วี สอง ได้นะครับผมก็ทำการย้ายสองขึ้นไปคูณย้าย เอ็ม อี เอามาหารแล้วก็ถอดรากที่สองนะครับก็จะได้ว่า วี สอง ของเราเนี่ยนะครับก็ยกกำลังสองก่อนก็ได้เอาสองขึ้นไปคูณนะครับก็ สอง อี แล้วก็คูณกับเดลต้า V ใหญ่แล้วก็หารด้วยมวลของอิเล็กตรอน เอ็ม อี ครับจากนั้นพอต้องการรู้ วี สอง ก็ถอดรากที่สองทั้งสองข้างนะครับถอดรากที่สองด้านขวามือก็ได้แบบนี้ถอดรากที่สองด้านซ้ายมือก็เอายกกำลังสองออกไป เรียบร้อยนะครับเราก็ได้ความสัมพันธ์นะครับคราวนี้เราก็แค่แทนค่าลงไปครับผมก็แทนค่าให้ดูเลยก็คือสองนะครับ E ก็คือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า แล้วก็คูณกับเดลต้า V ก็คือความต่างศักย์ก็คือหนึ่งร้อยโวลต์ชำเลืองดูด้านบนเลยนะครับส่วนมวลของอิเล็กตรอนกำหนดมาให้ว่าเท่ากับ เก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบ สามสิบเอ็ด กิโลกรัมทั้งหมดนี้จะต้องถอดรากที่สองครับเพราะงั้นตอนนี้ก็คือเหลือที่ยุ่งๆก็คือถอดรากที่สองแค่นั้นเองเราก็คำนวณให้ดูนะครับว่าเอ่อจะคำนวณได้ยังไงบ้างเริ่มต้นก็คือว่าตัว หนึ่งจุดหก ตัวนี้นะครับผมก็จะขอเปลี่ยนเป็น สิบหก นะครับแล้วก็หารด้วย สิบ นะครับก็คือเปลี่ยนเป็นข้างบนเนี่ยสิบหกนะครับแล้วข้างล่างก็เพิ่มเลขสิบมาตัวหนึ่งนะครับก็คือ สิบหก ส่วน สิบ จากนั้นเนี่ยสิบก็ศูนย์ก็ตัดตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอ่อคราวนี้ก็จะรวมพวกเอ่อสิบยกกำลังทั้งหมดนะครับตัวนี้ สิบกำลังลบสิบเก้า รวมกับ สิบกำลังหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้สองตัวนี้ก็จะเป็น สิบกำลังลบสิบแปดนะครับจากนั้นตรงนี้มี สิบกำลังลบสามสิบเอ็ด ผมก็เอาขึ้นไปบวก สามสิบเอ็ด อย่างนี้นะครับ นะครับบวกสามสิบเอ็ดก็สิบแปดบวกกับสามสิบเอ็ดก็จะได้เท่ากับสิบกำลังสิบสามครับนะสิบกำลังสิบสามแล้วเราทดเลขไปเรื่อยๆก่อนนะครับสิบกำลังสิบสามผมขอขยับขึ้นไปนะครับเพราะงั้นตอนนี้เนี่ยตัวเลขของเราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ครับข้างในก็คือเลขสองแล้วก็มีคูณกับสิบหกอยู่นะครับแล้วข้างล่างก็หารด้วยเลขเก้าแล้วก็จะมีเอ่อสิบกำลังสิบสามครับแล้วก็ถอดราก จากนั้นเราก็ถอดรากเฉพาะตัวที่ถอดได้ก็ได้นะครับเราก็ถอดออกไปเรื่อยๆก่อนนะครับก็มีสิบหกถอดออกไปข้างนอกนะครับถอดรากที่สองก็ได้สี่ก่อนตัวเก้านะครับถอดรากที่สองออกไปก็เป็นตัวหารด้านล่างก็ได้สามนะครับส่วนตัวเลขสองนี่ก็ทิ้งเอาไว้ก็เป็นรูทสองนี้ก็ได้นะครับเพราะเรารู้ว่ารูทสองเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะครับจากนั้นก็จะมี square root ของสิบกำลังสิบสามครับสิบกำลังสิบสามเนี่ยตัวนี้ผมก็ทดเลขให้ดูนะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นนะครับสิบกำลังสิบสองคูณอยู่กับสิบอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ถอดรากสิบกำลังสิบสองเนี่ยก็จะถอดรากออกมานะครับได้สิบกำลังหกแล้วก็มีรากที่สองของสิบนะครับรากที่สองของสิบคุณก็ถอดรากได้ไหมครับ ก็จะเป็นเอ่อเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับก็เป็นสิบกำลังหกรากที่สองของสิบก็เป็น ห้าคูณสองนะครับแล้วคุณก็ถอดรากที่สองของห้ากับถอดรากที่สองของสองนะครับผมก็ค่อยๆเขียนทยอยตามลงมาเรื่อยๆนะครับ เราก็ดูตามไปเรื่อยๆก่อนสรุปก็คือได้ว่าสี่ส่วนสามนะครับแล้วก็มีรากที่สองของสองก็คือตรงนี้นะครับส่วนตัวนี้เราไปถอดมาก็คือได้ก้อนนี้นะครับผมก็มาเขียนต่อก็คือเท่ากับสิบกำลังหกแล้วก็มีรากที่สองของห้าแล้วก็มีรากที่สองของสองครับคุณจะพบว่ารากที่สองของสองกับรากที่สองของสอง สองตัวนี้คูณกันก็จะได้เลขสองตัวเดียวนะครับเพราะงั้นผมก็เอาออกไปอย่างนี้นะครับ นะครับแล้วก็แทนด้วยเลขสองตัวเดียวอย่างนี้นะครับจากนั้นเนี่ยรากที่สองของห้าก็คือเท่ากับ สองจุดสองสามหก คุณก็ไปลองดูเอานะครับว่ามันมีที่มามาได้ยังไงอันนี้เผอิญผมจำได้เองนะครับ สองจุดสองสามหก สรุปว่าสุทธิแล้วเอ่อเราก็ทำการถอดรากโดยใช้มือนะครับก็ได้ออกมาสี่ส่วนสามนะครับก็คือก้อนนี้แล้วก็คูณกับอ่ะคูณสองก่อนก็ได้นะครับแล้วก็คูณกับ สองจุดสองสามหก นะครับ แล้วก็คูณกับสิบกำลังหกนะครับเรียบร้อยนะครับสุดท้ายแล้วคุณก็คูณเลขก้อนนี้นะครับไปคูณเอาเองแล้วกันนะครับผมขี้เกียจคูณแล้วก็จะได้ออกมาเท่ากับ ห้าจุดเก้าหก คูณสิบกำลังหกครับหน่วยของ วี สอง ก็คือหน่วยเมตร per sec เราก็ใช้เราก็เปลี่ยนนะครับประมาณก็เป็นหกนะครับ ห้าจุดเก้าหก ก็ประมาณเป็นหกแล้วก็คูณกับสิบกำลังหกครับหน่วยก็เป็นเมตร per sec นี่ก็คืออัตราเร็ว วี สอง ที่โจทย์อยากจะทราบครับ เรียบร้อยเราก็ไปดูตัวเลือกกันหน่อยนะครับก็คือหกคูณสิบกำลังหกนะครับ คำตอบก็ดูเลยครับหกคูณสิบกำลังหกก็อยู่ในข้อสองครับหกคูณสิบกำลังหก เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ารูปแบบก็จะคล้ายๆกับข้อ สิบเจ็ด ที่ผ่านมา คราวนี้ ในหนังสือเนี่ยผมได้แสดงวิธีการใช้กฎการอนุรักษ์พลังงานกลอีกรูปแบบหนึ่งเอาไว้ เพราะฉะนั้นผมก็จะอธิบายวิธีนี้ด้วยนะครับ วิธีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการพิจารณาปริมาณการเปลี่ยนพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์ ซึ่งการพิจารณาปริมาณตรงส่วนนี้เนี่ยเราจะไม่พิจารณาว่าปริมาณไหนเพิ่มปริมาณไหนลดนะครับแต่ถ้าเราจะพิจารณาตรงไปตรงมาตามกฎการอนุรักษ์พลังงานกลเนี่ยมันก็จะต้องพิจารณาการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์ด้วย ซึ่งวิธีการแบบหนึ่งเนี่ยก็คือเราใช้วิธีการหาพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์ที่แต่ละตำแหน่งนะครับ ก็คือตามนี้เดี๋ยวผมขอเขียนสมการให้ดูก่อน นะครับ เราก็จะใช้วิธีแบบนี้นะครับ ก็คือว่ากฎการอนุรักษ์พลังงานกลเนี่ยก็จะหมายความว่าพลังงานกล E ใหญ่นะครับที่จุดหนึ่งกับจุดสองเนี่ยจะต้องเท่ากันครับ ไม่เปลี่ยนพลังงานกลที่แต่ละตำแหน่งเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์รวมกันครับ เพราะฉะนั้นที่จุดหนึ่งเนี่ยก็จะมีพลังงานศักย์นะครับ อี พี ที่จุดหนึ่งรวมกับพลังงานจลน์ อี เค ที่จุดหนึ่งครับ ส่วนที่จุดสองก็ทำนองเดียวกัน ก็จะมีพลังงานศักย์ที่จุดสองรวมกับพลังงานจลน์ที่จุดสองครับ จากนั้นคุณก็ไปหาพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์นะครับที่แต่ละตำแหน่งเอามาใส่ มันจะบอกเองครับว่าพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นลดลงยังไงนะครับ เริ่มต้นจากพลังงานศักย์ที่จุดหนึ่งก่อน พลังงานศักย์ที่แต่ละจุดนะครับ เราหาได้จากการเอาประจุนะครับคูณกับศักย์ไฟฟ้าที่จุดนั้น ในกรณีนี้เนี่ยอนุภาคของเราเป็นอิเล็กตรอนที่มีประจุลบ เพราะฉะนั้นจะต้องใส่ประจุนะครับตามเครื่องหมายด้วย อิเล็กตรอนเนี่ยมีประจุที่มีขนาดเท่ากับ E และเป็นประจุลบก็คือตัวนี้นะครับ นี่คือประจุของอิเล็กตรอนนะครับ แล้วก็คูณกับศักย์ไฟฟ้าที่จุดหนึ่งครับ ตัวนี้ก็คือพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับที่จุดหนึ่ง จากนั้นก็รวมกับพลังงานจลน์ที่จุดหนึ่ง เมื่อกี้นี้ถ้าคุณจำได้ที่จุดหนึ่งเนี่ยอิเล็กตรอนหยุดนิ่งครับ พลังงานจลน์เป็นศูนย์นะครับ จากนั้นมาทางขวามือก็ทำทำนองเดียวกันครับพลังงานศักย์ไฟฟ้าที่จุดสองเนี่ยก็หาได้จากการเอาประจุนะครับของอิเล็กตรอนนะครับคูณกับศักย์ไฟฟ้าที่จุดสองครับ แล้วก็บวกด้วยพลังงานจลน์ที่จุดสองก็เมื่อกี้นี้ก็คือหนึ่งส่วนสองแล้วก็คูณกับมวลของอิเล็กตรอน แล้วก็คูณกับอัตราเร็ว วี สอง ครับ ระมัดระวังอย่าสับสนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ V ใหญ่นะครับ หมายถึงศักย์ไฟฟ้า ตัวนี้ V เล็กหมายถึงอัตราเร็วนะครับ โอเค คราวนี้เราก็แค่โซลไปก็ได้คำตอบแล้วครับ ก็คือตรงนี้เลขศูนย์ก็ตัดออกไปนะครับ จากนั้นเราต้องการรู้ วี สอง นะครับ เพราะงั้นผมขอย้ายก้อนนี้ไปทางซ้ายมือนะครับ จากติดลบก็จะไปเป็นบวก เราก็จะเขียนสมการให้ง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ก็คือพอย้ายไปปุ๊บนะครับ ก็จะได้ออกมาว่ามันก็จะมี E แล้วก็ วี สอง นะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายลบอยู่ตรงนี้ ลบ E แล้วก็ วี หนึ่ง นะครับ ส่วนทางขวามือเนี่ยก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง มวลของอิเล็กตรอน แล้วก็คูณอัตราเร็ว วี สอง อย่างนี้นะครับ จากนั้นทางด้านซ้ายมือเนี่ยผมเห็นว่ามี E เป็นตัวร่วมนะครับ ผมก็ดึง E ออก แล้วก็จะเหลือ วี สอง ลบ วี หนึ่ง ครับ วี สอง ลบ วี หนึ่ง เนี่ยก็คือการหาผลต่างของศักย์ระหว่างจุดสองกับจุดหนึ่ง สองตัวเอ่อตัวในวงเล็บตัวนี้ก็คือความต่างศักย์ครับ เราก็เขียนออกมาเป็น E แล้วก็คูณกับเดลต้า V ใหญ่ครับ ก็คือความต่างศักย์มันก็จะต้องเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง แล้วก็คูณกับมวลของอิเล็กตรอน แล้วก็ วี สอง ยกกำลังสองครับ จากนั้นพอเราต้องการรู้ วี สอง นะครับ ผมก็ย้าย สอง ไปคูณนะครับ ย้าย เอ็ม อี ไปหาร แล้วก็ถอดราก มันก็จะได้สมการเดียวกัน ผมขอมาเขียนเล็กๆทางขวามือแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องขึ้นหน้าใหม่ ผมขอเขียนสลับข้างกันนะครับ ก็จะได้ว่า วี สอง นะครับ วี สอง ก็คืออัตราเร็วนะครับ ยกกำลังสองเนี่ย มันก็จะเท่ากับ สอง ย้ายขึ้นไปคูณนะครับ คูณ e แล้วก็เดลต้า v ใหญ่ความต่างศักย์ แล้วก็หารด้วยมวลของอิเล็กตรอนครับ จากนั้นพอต้องการรู้ วี สอง ค่าเดียวก็ถอดรากที่ สอง ทั้งสองข้างนะครับ ด้านที่รากที่ สอง ด้านซ้ายมือก็ยกกำลังสองหายไป เรียบร้อยครับ คุณก็จะพบว่าสมการที่เราได้สมการนี้นะครับ ก็สมการเดียวกันกับที่เมื่อกี้เราพิจารณาในรูปของการเปลี่ยนปริมาณของพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์ครับ คุณแทนค่าเข้าไปมันก็ต้องได้ค่าเดียวกันอยู่แล้วนะครับ โอเค ก็ผมเขียนให้ดูว่าที่มาของการพิจารณา การอนุรักษ์พลังงานกลตามที่เขียนในหนังสือเนี่ยมาได้ยังไงนะครับ ก็สองวิธีนี้ก็แล้วแต่เราว่าเราถนัดวิธีไหนนะครับ ใช้วิเคราะห์ได้เหมือนกัน โอเคนะครับ เราจะไปที่ข้อ สิบเก้า กันต่อครับ